สวัสดีค่ะ ในทุกเดือนเราจะได้ยินข่าวดาราศาสตร์เกี่ยวกับการระเบิดซูเปอร์โนวา หลุมดำ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ระบบดาวฤกษ์ในจักรวาลถูกทำลาย แล้วระบบสุริยะที่เป็นบ้านของดาวเคราะห์ทั้ง 8 รวมถึงโลก ซึ่งอยู่มานานถึง 4.5 พันล้านปีนั้น จะอยู่ยั่งยืนต่อไปได้อีกนานแค่ไหน ในอดีตมีผู้พยายามคำนวณหาอายุขัยของระบบสุริยะมาแล้วมากมาย หนึ่งในนั้นคาดว่าระบบสุริยะจะอยู่ต่อไปได้สูงสุดถึง 100,000 ล้านปี โดยดาวเคราะห์บริวารของดวงอาทิตย์ จะยังไม่เคลื่อนออกจากวงโคจรเดิมของตนเอง ชนปะทะกันหรือหลุดกระเด็นออกสู่ความเวิ้งว้างของห้วงอวกาศ แต่การคำนวณในกรอบเวลาที่กว้างมากขนาดนี้ ทำให้นักคณิตศาสตร์พิจารณาตัดปัจจัยหลายข้อที่ส่งผลต่ออายุขัยของระบบสุริยะออกไป โดยไม่นำมาคำนวณร่วมด้วย ทำให้ผลคำนวณที่ได้ดังข้างต้นเสี่ยงจะคลาดเคลื่อนได้สูง ด้วยเหตุนี้นักคณิตศาสตร์สองคนจากมหาวิทยาลัยโซเฟียในประเทศบัลแกเรีย จึงลองคำนวณอายุขัยและทำนายความเป็นไปในอนาคตของระบบสุริยะดูใหม่ โดยให้มีกรอบเวลาในการทำนายสั้นลงเหลือเพียง 100,000 ปี แต่จะมีการนำปัจจัยต่างๆที่ถูกละเลยจากการคำนวณในอดีต กลับมาพิจารณาใหม่โดยมีความละเอียดซับซ้อนในการคำนวณมากขึ้น รายงานวิจัยที่เผยแพร่ในเว็บไซต์คลังเอกสารวิชาการออนไลน์ arxiv.org ระบุว่าการคำนวณโดยทีมนักคณิตศาสตร์บัลแกเรีย จะมีความแม่นยำมากกว่าที่เคยทำกันมา เพราะจะนำข้อมูลการโคจรและแนวโน้มที่ผิดปกติต่างๆของดาวเคราะห์ทุกดวง รวมทั้งดาวเคราะห์แคระพลูโตมาพิจารณาด้วย ทั้งยังมีการรวมเอามวลของวัตถุอวกาศในระบบสุริยะเข้ามาในการคำนวณมากกว่าเดิม ทีมนักคณิตศาสตร์ได้แปลงองค์ประกอบในการโคจรของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะให้กลายเป็นสมการเชิงอนุพันธ์เบื้องต้น ในอันดับที่ 1 54 สมการ แล้วใช้คอมพิวเตอร์ทำการคำนวณที่มีทั้งหมด 6,290,000 ขั้นตอน แบบจำลองคอมพิวเตอร์ดังกล่าวสามารถพิสูจน์ได้ว่าการโคจรเป็นวงรีของวัตถุทั้งหมดในระบบสุริยะ มีความเสถียรไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ภายในกรอบเวลา 100,000 ปีข้างหน้านี้ โดยแกนหมุนหลักและรองของดาวเคราะห์แต่ละดวง มีความผันผวนน้อยมากเพียงไม่ถึง 1% เท่านั้น ปัญหาเรื่องเสถียรภาพของระบบสุริยะทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องขบคิดกันมานานเกือบ 300 ปี โดยเซอร์ไอแซค นิวตัน เป็นคนแรกที่กล่าวถึงแรงกระทำระหว่างกันของดาวเคราะห์ ว่าอาจทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นในระบบสุริยะได้ โดยยิ่งมีจำนวนวัตถุมากในระบบที่มีพลวัตสูงต่างก็จะยิ่งรบกวนกันมากขึ้น ซึ่งแนวคิดนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อของปัญหาหลายวัตถุ หรือ N-body problem ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอหน้าของเรานะคะ